ปุจฉา
วิสัชนา
ในบทสวดรัตนปริตรหรือรัตนสูตรนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับโสหังนะโมภควโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังลูกอยากทราบว่าพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์อยู่ในบทสวดหรือในบทสวดอาตานาติยปริตรหรือเปล่าครับ
มนต์บทนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นมนต์ที่มนุษย์เป็นคนสร้างนะลูกเป็นมนต์ที่ท้าวจตุมหาราช จตุมมหาราชิกาเป็นผู้สร้างขึ้น สร้างเพื่อจะ ให้ พระได้สาธยายไหว้พระพุทธเจ้าเพื่อให้มาร ยักษ์ รากษสนาค หรือว่าอมนุษย์ที่จะมาจ้องทำร้ายให้อันตรธานหายไปหรือเกรงกลัวเป็นมนต์สำหรับที่ ท้าวจตุมมหาราชิกาใช้ ร้อยกลองขึ้นแล้วก็เอามาสอนอบรมคือมาบอกมนต์นี้กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็นำมาสอนกับพระภิกษุทั้งหลาย งั้นถามว่าการกล่าวอ้างชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นมงคลในชีวิตเป็นสิ่งที่ทำให้ เราพูดง่ายๆคือถ้าเป็นสินค้าก็เรียกว่ามียี่ห้อดี เป็นคนที่ดีมียี่ห้อ เมื่อเป็นคนดีมียี่ห้อก็คนอื่นๆที่ไม่มียี่ห้อก็จะรู้สึกครั่นคร้าม แล้วยิ่งเป็นยี่ห้อที่ประเสริฐยี่ห้อที่เลิศ พวกภูตผีปีศาจหรือว่าพวกยักษ์มารก็จะเกรงภัย จะกลัวพิษภัยต่อยี่ห้อที่ปรากฏ จบ
สาธุครับ